ซี วี Joint นะครับผมหัวเพลาขับในแบรนด์ GS-P นะครับ แล้วก็ มีใบรับประกันสินค้าให้ทั้งหมด หนึ่ง ปีนะครับ ส่งบริษัทแล้วก็มีการ ลุ้นรับนะครับ ตัว มอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์ ของตัวนิสสันนะครับ ก็อเมร่านะครับ ก็ลองดูได้ครับผม อ่าอันนี้นะครับเป็นตัวรูปร่างครับหน้าตาสินค้านะครับ ในชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวจาระบีนะครับ แล้วก็มีแหวนรัดนะครับ มียางหุ้มเพลานะครับ ตัวในแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว หัวเพลานะครับ ด้านใน อันนี้ให้ดูสินค้ากันชัดๆนะครับ ก่อนทำการสั่งซื้อนะครับ สนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามทางร้านเครอปอะไหล่รถยนต์ของเราได้นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีการรับประกัน ของสินค้าให้นะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ